เนี่ยครับต้นทุเรียนในพื้นที่หมู่เก้าตำบลชะหมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีที่ใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตในอีกไม่กี่วันปรากฏว่าหักโค่นเกือบสิบต้นเลยนะครับหลังจากเกิดพายุงวงช้างพัดถล่มสวนทุเรียนเมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาโดยเฉพาะสวนทุเรียนของนางวารุณีคงสวนอายุห้าสิบสองปีพบว่าทั่วบริเวณสวนเนี่ยมีผลผลิตทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองที่มีอายุใกล้เก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าถูกแรงลมพัดร่วงหล่นเกลื่อนพื้น โดยมีนางวารุณีพร้อมกับลูกสาวและก็ลูกชายไปช่วยกันเดินเก็บผลผลิตทุเรียนที่มีผลแก่ใส่ตะกร้าเพื่อนำไปคัดแยกรอพ่อค้ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละสิบบาทคุณผู้ชม เนื่องจากมันเป็นทุเรียนลมอะครับจากปกติราคาที่รับซื้ออยู่ตอนนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม นางวรุณีเนี่ยบอกว่าพายุได้พัดถล่มเข้ามามีลักษณะเป็นเหมือนพายุหมุนหรือพายุงวงช้างมาพร้อมกับฝนประมาณไม่ถึงห้านาทีปรากฏว่าหลังพายุสงบก็เลยเดินเข้าไปสำรวจความเสียหายพบว่ามีผลผลิตทุเรียนพันหมอนทองที่มีอายุเก็บเกี่ยวช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ถูกแรงลมพัดร่วงหล่นประมาณสามตันคิดเป็นมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้ก็ยังมีต้นทุเรียนที่ถูกกระแสลมพัดโค่นล้มอีกเจ็ดต้น ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะครับ ขณะที่นายประสิทธิ์บุญทองอายุห้าสิบหกปีผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลชะหมันบอกว่าหลังจากเกิดพายุพัดได้ไปร่วมกับฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เกษตรอำเภอลงพื้นที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีชาวสวนได้รับผลกระทบประมาณยี่สิบรายมีผลผลิตทุเรียนร่วงหล่นเสียหายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตันคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า แปดล้านห้าแสนบาทครับ
พายุฤดูร้อนอ่ะเนาะ ก็มาแป๊บเดียวอ่ะมาประมาณสักสิบนาที มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ มันก็เสียหายแล้ว มาไม่นาน
ลักษณะที่ที่เข้ามานี่เป็นลมหรือเป็นพายุครับเป็นเป็นฝนหรือยังไงครับ
เป็นฝน ผสมลมมาเลยอ่ะมาพร้อมกันเลยอ่ะ ก็น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนเพราะว่าเราไม่เคยมีอ่ะ ปีนี้ไม่เคยมีเพิ่งมีครั้งแรกนี่แหละ
โดยแนวทางในการช่วยเหลือได้มีการประสานท้องที่นะครับเข้าไปสำรวจความเสียหายในการเร่งจัดการหากระเบื้องหลังคาเนี่ยมาซ่อมแซมแก้ไขให้กับประชาชนเบื้องต้นก่อนเพื่อให้เข้าไปอยู่อาศัยได้อย่างรวดเร็วนะครับพร้อมกับจะนำข้อมูลความเสียหายไปรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดให้ได้รับทราบเพื่อเร่งหาแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับ